สวัสดีพี่น้องยายไม่พามาเก็บผักบุ้งปุ้ยเพิ่นถางมันขึ้นไหมพี่น้องจ๋า ปุ่นนะเป็นดุงอยู่ ว้าด งามคักงามเนี่ยเก็บเนาะพี่น้องเราจะเก็บผักบุ้งไป แกง แกงส้ม นี่ ป๊าดงามคักงามเนี่ย พระเจ้าทางขึ้นเอารถตัดดิเนี่ยแล้วมันมาขึ้นนะ ไปแล้วก็ไปรีเอาใบเพิ่นออกเอาพี่น้องเนี่ย นี่ใบแก้เพิ่นออกเขาก็ได้ยอดเพิ่นแกงเอา หลายโพดนี่ เด้อพี่น้องมาเก็บผักบุ้งน้ำยายแม่ เขาเจ้าเก็บเห็ดเผิงหวานข่อยมาเก็บผักบุ้งฝรั่ง <laughs> เห็ดก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ เห็ดเพราะมันแห้งก็บ่ค่อยนี่แล้วมันมัน นี่แล้วเนาะ มันอัน มันก็สิห่วยไปเบิดแล้ว เก็บผักบุ้งนี่นะไปแกง กินแกงผักบุ้งอีกแล้วโดนแล้วได้บ่ได้กินเก็บตั้งแต่พุ่นละ กองไว้พุ่น อุ้ยถุงมือจนขาดแล้ว ถุงมือขาดแล้ว เป็นป้าอึ้งตึงอยู่พี่น้องนะ น่าจะไปเป็นหยอดใหญ่ๆ แดดแดดพี่น้องแห้งขอพออยู่ ฝนก็บ่ตกมาโดนแล้วเนาะ หลายคักไปจะค้ำสิเก็บ แดดคักแดดเนี่ยจนเหลี่ยมตา จุ่มนี่ด้วยนี่ ยายเมย์บอกบอกพี่น้องฮ้อน เก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียว สิไปนั่งลิใบมันออกบัดนี้ ถุงมือก็จนขาด ปานกุ้มดำหน้า <laughs> ห้ามเนาะหน่อยๆนี่ นี่กำลังพอดีกินเลยนี่ เด็ก ว่าข่อยว่าพี่น้องอ่ะผักบุ้งขึ้นมาใหม่ๆข่อยก็บ่ไปแช่แข็งคือเขาเจ้าเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่คือบ่ไปแช่แข็งเก็บขึ้นหลายๆ ข่อยแช่อยู่เด้พี่น้องแต่ข่อยเอาไปถิ่มเบิดมันบ่แซ่บแหมแซ่บไผแซ่บมันเนาะ ข่อยว่าทั้งผักบุ้งอยู่แถวๆข่อยอยู่นี่ก็บ่อึดบ่อยากนะคันซ้ำสิแกงจังซี่นะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าซ้ำสิแกงเขาก็มาหาเก็บเอาจังซี่ก็ได้นี่ อืม จังซี่ก็แกงได้นี่ หลายคัก เต็มถุงปุ๋ยแบบนี้นี่ เด้อพี่น้องมาเก็บผักบุ้งน้ำยายเมอีก อืม หักกองไว้กองไว้แล้วมาหอบเอาบัดนี้พุ่นสิไปนั่งรีอยู่ห่มบัดนี้ ป๊าดมีแต่อโนอัว อืม หลายคัก ดงผักบุ้ง ดงผักบุ้งฝรั่งซัดๆ ตัดเท่าใดแฮ่งขึ้น ถ้าบ่ตัดมันก็เป็นลำแก่สูงขึ้นมาซื่อๆล่ะพี่น้องนี่ แล้วก็แห้งตายขึ้นซื่อๆน่ะปีต่อปีเลยผักบุ้งนี่ เป็นวัชพืชที่กินได้พี่น้องจ๋า เป็นวัชพืชที่กินได้นี่ งามคัก ไปเราก็ไปต้มลวกน้ำกินจักน้ำหนึ่งเราจั่งไปแกง หลายคักหลายแน่ เก็บจนถุงมือขาดพุ่น ปานกุ้มดำนา หลายโพดหลายโพพุ่น ดงผักบุ้ง จะลำอวด สิพอละ ไปแบ่งหมู่นำจักหน่อย ไปทิมใส่ละเป้ไปที่นี่ เอาเป้ก่อน อยู่ใกล้ห้วยมันเลยงามพี่น้องจ้ะ มันลงไปก็เป็นห้วย ไปรีออกก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ามันแก่เราต้องไปตัดออกอีก ออกมุมนั้นกัน ก็จังส่งใหญ่ หลายละ นี่สิพี่น้อง นี่จังสีออกนี่ ก็ตัดเอาส่วนมันอ่อนๆนี่ไปกิน แกงแกงกับบ่สมเพราะปานใดดอกพี่น้องผักบุ้งงามนี่นะ ตัดตัดออกตัดช่วงนี้นะ ผักบุ้งเพิ่นตัดตัดแล้วมันก็ขึ้นไม้พี่น้องเอาไปแกง โอ้แดดออกแล้วบัดที่นี่ โอ้ยมันที่ตากแดดว่าจะเอาไปรีห่มมาสั่น ต้มใส่ ก็แม่นนั่นหอยแมลงภู่กับกุ้ง ใส่ไปเลย เพราะว่าเครื่องเขาใส่เรียบร้อยแล้วก็ตำเครื่องใส่เรียบร้อยแล้ว แกงแบบบ้านๆเฮา บ่แม่นแกงเท่าดอกเทโพเด้พี่น้อง แกงธรรมดาแกงส้มธรรมดาซดน้ำ อืม ส้มบ่หลายส้มพอดีพี่น้อง <coughs> แล้วแล้ว ใส่ชูรสลงไป หลายแซ่บหลายใส่หน่อยใส่หน่อย ก็บ่ได้แกงเทโพได้หม่องแกงแบบบ้านๆเฮานะพี่น้องคือจังต้มส้มปลาไปจังซี่นะ เขาใส่เขาใส่ปลาทู <coughs> ทูกับกุ้ง เด้อพี่น้องกินนำกัน แกงผักบุ้งฝรั่งแกงส้ม แล้วแล้วพี่น้องจ๋า แล้วแล้ว แกงโดนเด้อกุ้งมันแข็งบ่แซ่บพี่น้อง พอดีซ้ำนี่ แล้วแล้วจ้ะแกงส้มผักบุ้งแบบบ้านๆ เรียบร้อย